เอาล่ะ เราจะมาทดลองทำสไลม์ด้วยยาสีฟันคอลเกต เหมือนเคยเห็นผ่านๆตาว่าเขาทำในครกใช่ไหมแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ แค่เอาของมาเล่นนี่ก็น่าจะหูชาแล้วพอก่อนพักก่อนครก ก็บีบยาสีฟันลงไปในถ้วยให้หมดหลอดเลย หลังจากคนมาสักพักใหญ่เลย ก็ไม่เห็นวี่แววว่าจะเป็นสไลม์ได้เลย เอาล่ะงานนี้เภสัชต้องขี่ม้าขาวมาช่วยอีกแล้ว ไม้ตายของเราก็คือเภสัชนี่แหละค่ะทำอะไรคิดอะไรไม่ออกก็เภสัชไว้ก่อนเลย เทแป้งสลับกับกวนกวนกวนไปเรื่อยๆ จนกว่าน้องจะจับตัวกันเป็นสไลม์มีใครงงเหมือนกันไหมว่าทำไมต้องแป้งเภสัชกับแป้งโยคีถึงจะทำสไลม์ได้ แต่เราก็ลองแป้งอื่นๆแล้วนะ มันไม่ได้จริงๆว่ะ ตายแล้วตายแล้วแป้งเภสัชจะขาดตลาดไหมเนี่ยนะตอนนี้ในบ้านก็คืออบอวลไปด้วยกลิ่นแป้งเภสัชค่ะ ตั้งแต่นึกอยากเล่นสไลม์เนี่ยหมดแป้งเภสัชไปหลายกระป๋องมากเลย ใส่แป้งไปเยอะแล้วเหมือนน้องจะไม่จับตัวเลย ขอเพิ่มกาวนิดนึงละกัน ไหนๆก็ไหนๆละไปให้สุดเลย เสียดายอะไม่อยากทิ้ง แทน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 นี่ไง ถึงน้องจะไม่ออกมาเป็นสไลม์แต่เหมือนดินน้ำมันอยู่นะคะ ดินน้ำมันที่มีความเหลว เอ๊ะ หรือว่าเหมือนทรายวิทยาศาสตร์ ก็ได้ feel ไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ไม่ติดมือมีความนุ่มละมุน เหมือนเรากำลังเล่นของเหลวอะไรสักอย่างอยู่ จิ้มไปจิ้มมานวดไปนวดมามันเพลินอยู่นะคะ ดีสูตรนี้ดี และจากการทดลองพบว่าเราจะใช้อะไรก็ได้ แต่เราต้องมีแป้งเภสัชหมายถึงถ้าเราไม่ใช้น้ำยาทำสไลม์อะนะ งุ้ยพอเติมสีแล้วน้องน่ารักมาก อ่ะแล้วทุกคนล่ะคิดว่าสูตรที่ทำออกมาเนี่ยหน้าตาเหมือนอะไรนะ